รู้สึกอะไรไหมผมซึมผมรู้สึกผมตึ๊กประเดี๋ยวผมฟื้นร่างกายผมดีปึ้งแล้วผมฟื้น รู้แค่รู้ว่าโดนซึมแต่ฟื้นไวผมฟื้นไว
รู้สึกว่าซึมไปนิดนะ 2 วิได้ไหม วิเดียว
ขอบคุณทุกคนมากครับ
เป็นไงลูกเกมบนเวทีน้องชาย
ก็วันนี้ก็มวยไทยด้วยกันก็สนุกมากครับแต่ว่ามันต่อยค่อนข้างที่จะยากไม่เหมือนกับต่อยต่างชาติเพราะว่าคนไทยจะรู้ทันรู้เกมกันว่าผมถนัดอะไรผมมายังไงเขารู้หมดครับ บอลรู้หมดเหนื่อยครับเหนื่อยทั้งคู่ เขาใส่กันแต่หนักๆตั้งแต่ยกแรกกันล่อตั้งแต่ยกแรกเลย
การเริ่มมั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ก็ผมก็พยายามทำคะแนนให้ทุกยกถ้าหมดยกสี่เริ่มมั่นใจ
สามยกแรกนี่หนักใจไหม
ผมคิดว่าหนักใจไหมผมคิดว่ามันก็เหลื่อมๆนิดๆหน่อยๆผมไม่ใช่มันแบบกินได้กินได้กินหน่อยหมายว่าผมยังมีแรงผมยังไหวอยู่คิดว่าเหลืออีก2ยกจะทำให้ดี3ยกแรกผมได้แข้งแล้วก็ได้ลูกถีบ
เหลื่อมนิดหน่อย
อือฮึอือฮึ
ครับแข้งกับลูกถีบ
เออเหมือนกับว่าลูกถีบเนี่ยมันเป็นกุญแจ สำหรับชัยชนะในไฟต์นี้เลยนะฮะ
ครับครับถีบเบรกลูกพี่เขาให้ถีบเบรกไว้เยอะๆครับเพราะว่าไฟแล้วไม่ถีบเลยไฟนี้ก็เลยต้องมาถีบหน่อย
ลูกถีบนี่เป็นหนึ่งในแผนของเราไหมครับ
เป็นแผนครับแผนที่เตรียมมาตลอดครับ
อืม
คือว่าเบรกมันทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ
แล้วการเริ่มรู้สึกว่าชัยชนะเนี่ยมันต้องเป็นของเราเนี่ย
ใช่ครับ
สักช่วงตอนไหนครับ
คือผมเริ่มตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีผมก็คิดแล้วว่าผมต้องชนะไฟนี้ผมแพ้ไม่ได้ครับ ผมแพ้ผมต้องเริ่มใหม่หมดเลย
อืม
เพราะต้องกัดฟัน จะเหนื่อยจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องเก็บชนะให้ได้ คำว่ากดไม่ลงอ่ะใครเลยคือเราอาจจะไปต่อยเหมือนต่อยที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วพี่เขาก็ดักเตะข้างคอมอยู่
ใช่
ผมรู้ผมก็เลยเล่นจังหวะลูกยาว
อ่าฮะ
ถ้าหาจังหวะพอจะเข้าแบบเขาดึงเขาถอยหลังออกผมก็คิดผมก็อ่านเกมไปว่าต่อยไม่ได้แล้ววันนี้เล่นเล่นลูกฝีมือดีกว่า
อ่าฮะ
แต่ผมอ่านเกมตลอดเพราะว่าเราจะไปต่อยมุมบามสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เสียเปรียบ
ยกหนึ่งยกสองในการพยายามจะเอามือหรือว่าการเนี่ย วางป้องกั้นคอได้กับทุกครั้งเลย
ใช่ครับป้อง
ซ้อมมาเยอะไหมลูกนี้
ซ้อมตลอดครับผมว่าไม่ประมาทครับเพราะว่าพี่บอลเขาเก่งลูกนี้
ถือว่าวันนี้ถ้าเรา พลาดอีกเสี้ยววินาทีนี่ก็ร่วงได้เหมือนกัน
หลับแน่นอนนะถ้าพลาดครับใครโดนก็หลับครับ
เพราะ super slow แต่ละช็อตเนี่ยออกมาหวัดเสียวเหลือเกิน
ครับครับ
พูดถึงลูกที่โดนปลายคางหน่อย
ตรงไหนโดนตรงไหน
ประมาณยกสองยกสามเนี่ยมีอยู่ลูกหนึ่งโดนภาพช้าเนี่ยโดนปลายคางนะ
โดนอะไร
โดนหมัดก็มี
โดนหมัดปลายคาง
โดนหมัดแล้วก็โดนเตะนิดหน่อยใช่ไหม
หมัดปลายคาง เป็นไงบ้างตรงนั้นรู้สึกเลยไหม
ผมรู้สึกอะไรไหมผมซึมผมรู้สึกผมตึ๊กประเดี๋ยวผมฟื้นร่างกายผมดีปึ้งแล้วผมฟื้น รู้แค่รู้ว่าโดนซึมแต่ฟื้นไวผมฟื้นไว
รู้สึกว่าซึมไปนิดนะ 2 วิได้ไหม วิเดียว
วิมันวิเดียววิเดียววิสองวิก็ผมฟื้นละผมกลับมาเหมือนเดิม
พี่บอลเป็นไงบ้างวันนี้
แข็งแข็งครับพี่โอพี่เขาต้องเครดิตพี่เขาไม่ต้องพูดถึงว่าพี่เขาระดับโลกอยู่แล้ว
นะฮะ
ครับ
ถ้ากลับฝั่งกันเนี่ยกลับเปลี่ยนกติกาจากมวยไทยเป็นคิกบ็อกซิ่ง
คิดว่าสู้พี่เขายากเพราะพี่เขาจะถนัดมากกว่านี่มวยไทยเรายังออกอาวุธได้ครับ
อืมนะฮะ
มันยังมีศอกมีหมัดนมเล็กอะไรเงี้ย
แล้ว ใช่นะฮะแล้วจากที่ว่าโดนพี่เขาเจาะไปที่บริเวณขาของเราเนี่ยนะจนฝากรอยเท้าไว้ขนาดเนี้ย ดูแล้วเป็นไงมันจี๊ดขึ้นมาไหมหรือว่า มันบาดเจ็บหรือว่ามันเริ่มมีปัญหาอะไรไหม
ผมก็เจ็บทุกไฟต์ผมมันขาวว่ามันก็แดงอยู่แล้วผม ไอ้คำว่าเจ็บเรามันชินอยู่แล้วเราโดนเราก็เจ็บทุกไฟต์อะเนาะ
อ่าฮะ
มันก็โดนกันได้อะของพวกนี้ครับ
ก็ ถือว่ายังไม่เท่าไหร่ว่ากันนะ
มันก็เจ็บแหละ <laughs> แต่ว่าชินแล้วพี่ครับมันชินแล้วก็เลยครับพี่ก็เตะหนักครับ
บ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่บอลครับที่มาต่อยกับผม คือว่าไฟต์นี้ได้ทั้งกระดูกได้ทั้งประสบการณ์ อะไรหลายๆอย่างแบบได้รู้ว่าพี่เขาต่อยระดับโลกมาทั้งนั้นเลยแบบแต่ละคนอะแล้วผมสามารถ ชนะพี่เขาได้ผมรู้สึกภูมิใจนะ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ต่อยกับพี่เขาเพราะเมื่อก่อนพี่เขาเป็นไอดอลผมเมื่อก่อนพี่เขาต่อยผมและเชียร์เขาตลอด ผมจะดูเขาตลอดเขาต่อยอะไรผมก็ให้กำลังใจเขาตลอดครับ
เดี๋ยวยิ่งไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่แฟนๆมวยคุณหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์ผมว่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ มวยจัดมวยวันนี้ส่งท้ายปีเนาะก็สนุกทุกคู่เนาะ ก็กลับบ้านปลอดภัยขอให้มีความสุขมากๆครับในปีหน้าครับ
ครับผม